นาวาครับ นาวาแล้วก็ ลพบุรี แล้วอะไรอีกอะ จำไม่ได้แล้วก็คืนที่3เล่นปทุมเสร็จแล้วผมกลับบ้านเลยครับเพราะว่าหยุด24 25 26นะครับ กลับบ้าน แล้วก็27 27ก็อาจจะไปงานแล้วก็กลับมาบ้านอีกวันหนึ่ง28พี่ฟุก29เล่นที่ไหนวะ จำได้ปะ
ไม่ทราบ
ทุกคนวันที่29ผมเล่นที่ไหนอะครับโอเคเดี๋ยวพี่ไปรอที่นครสวรรค์พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย ชอบหลอก ทุกคนครับวันที่29ผมเล่นที่ไหนอะครับ
อ๋อ ด่านมะขามเตี้ย
ด่านมะขามเตี้ยใช่ใช่
ก็เท่ากับว่าไม่ได้กลับ ก็ราชบุรี
28เล่นด่านมะขามเตี้ย29หยุด1วัน30เล่นไหนพี่ฟุก ทุกคน30ผมเล่นไหนอะครับจำได้ไหม ตอนนี้ได้ไปแล้ว5ใบแดงนะครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนบ้านเจมส์จอมนะครับแล้วก็คิดถึงทุกๆคนเลยนะครับผมเดี๋ยวรอ อะไรนะ รอหยุดงานเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่นะ ผมจะอะไรนะจะ พาทุกคนไปเลี้ยงข้าวนะครับ บ้านอยู่แถวไหนลูกแม่อยู่วาวิน แม่ครับผมอยู่สัตหีบครับแม่ ผมอยู่สัตหีบ30ฉะเชิงเทรา เดี๋ยว หรือว่า28ผมจะกลับบ้านเล่นดาบมะขามเตี้ยเสร็จแล้วตีรถกลับตีไหม วันนี้เล่นชลบุรีใช่ไหมใช่ครับ หรือว่า28 27 24 25 26 27หรือ28มีงานที่กาญจนบุรีกาญจนบุรีเลิกเสร็จปุ๊บเราก็ตีกลับมาบ้านแล้วก็29หยุด1วันใช่ไหมแล้วก็30เล่นฉะเชิงเทราใกล้ๆ เอ๊ะความคิดดี เนี่ย ดีแม่ลัคนาสวัสดีครับแม่ ไปหาลูกสาวบ่อยครับ ทุกคนสวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ได้มา5ใบแดงนะครับ แม่มาเที่ยวหรือเปล่าวันนี้ แต่ผมขอจัดตารางอีกทีหนึ่งนะว่ายังไงดี แล้วพี่แก้วสวัสดีครับ31ชลบุรี31เล่นไอ้นี่ไม่ใช่เหรอครับสระบุรี สระบุรีนะพี่กุ้ง31เนี่ย ขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับแม่กุหลาบ กุหลาบเวียงพิง โลกนี้ก็มีภัยจอง สวัสดีครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจด้วยฮะ กำลังเดินทางเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาพี่แก้วมาดูลิเกเหรอครับวันนี้พี่เดี๋ยวเจอกันครับ ตามเอสระบุรี1 เมษายนหยุดครับ จำเดือนผิด เดือนเมษาเล่นชลบุรีเยอะครับ พี่กุ้งหิวปลาร้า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  พี่คนสวยมาจริงหรือเปล่าในนครสวรรค์นะ ชอบหลอกตลอดเลย คนน่ารัก พี่โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตีไฮ ได้มาแล้วครับวันนี้5ใบแดง ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับทุกคน